สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็จะมาสปอยเนื้อหาในมังงะหมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่เก้ากันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็ส่วนเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นไงก็ไปตามชมกันได้เลย มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับหลังจากที่ทันจิโร่สัมผัสได้ถึงกลิ่นของอสูรตัวที่ห้าซึ่งก็เป็นร่างของฮังเทนงูจึงได้ตะโกนบอกให้เกนยะนั้นมุ่งตรงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่วนเขาจะคอยสนับสนุนให้และยังบอกให้เนสโกะไปช่วยเกนยะอีกแรงอย่าให้พวกอสูรขัดขวางเกนยะได้แต่และอสูรเพลิดเพลินก็ใช้พัดโจมตีมาทันจิโร่จึงพยายามเกาะต้นไม้ไว้ไม่ให้ปลิวออกไปแต่ในขณะเดียวกันอสูรโกธาก็กำลังจะโจมตีด้วยสายฟ้าเนสโกะจึงได้เข้าไปขัดขวางไว้แต่ก็ถูกอสูรโสกาใช้หอกแทงทะลุร่างจนติดกับต้นไม้ทันใดนั้นเองทันจิโร่ก็พุ่งไปด้วยความเร็วไปตัดมือที่ถือไม้เท้าของอสูรโกธาขาดทำให้อสูรโกธาประหลาดใจในความเร็วของทันจิโร่ที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดผิดไปจากที่มูซันเคยเล่าเอาไว้ซึ่งเป็นการปรับวิธีการต่อสู้เพื่อไล่ตามอีกฝ่ายและเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาคับขันจากนั้นทันจิโร่ก็พุ่งไปตัดปีกของอสูรยินดีขาดส่วนทางเนสโกะที่ถูกเสียบติดกับต้นไม้ก็ดึงตัวของอสูรโสกามารัดไว้แล้วใช้เพลิงโลหิตเผาและทันจิโร่ก็พุ่งไปโจมตีอสูรเพลิดเพลินแต่ก็ถูกมันโจมตีด้วยพัดจนร่างอัดกับพื้นซึ่งในขณะที่กำลังจะโจมตีทันจิโร่อีกรอบนั้นก็พบว่าถูกทันจิโร่ฟันไปที่แขนจนพัดหัก จากนั้นทันจิโร่ก็ตะโกนบอกเกนยะว่าอสูรตัวที่ห้านั้นกำลังไปทางทิศใต้รีบหาทีซึ่งเกนยะพยายามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทันจิโร่จึงบอกว่าอยู่แถวนั้นแหละให้มองต่ำๆหน่อย และแล้วเกนยะก็เจอตัวฮังเทนงูที่มีร่างขนาดเล็กเท่ากับหนูป่าจึงพยายามไล่ยิงไล่ฟันแต่ด้วยความที่ตัวเล็กมากทำให้โจมตีไม่โดนสักทีแต่นั่นก็ทำให้เกนยะรู้ว่าแท้จริงและอสูรทั้งสี่ตนนั้นถูกฮังเทนงูควบคุมอยู่และยังรู้อีกว่าคนในกลุ่มพิฆาตอสูรนั้นโดนอสูรตนนี้ฆ่ายังไงและแล้วเกนยะก็ฟันโดนคอของฮังเทนงูแต่กลับพบว่าฟันไม่ขาดทั้งที่คอนั้นมีขนาดเล็กเท่ากับนิ้วแค่นี้เองเกนยะจึงเปลี่ยนมาใช้ปืนยิงใส่แทนแต่ในขณะนั้นเกนยะก็เผลอเปิดช่องว่างทำให้อสูรโกธาโจมตีจากทางด้านหลังซึ่งเกนยะก็รู้ตัวเลยว่าไม่สามารถหนีพ้นได้แน่จึงได้นึกถึงซาเนมิพี่ชายของเขาซึ่งเกนยะนั้นอยากที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักเพื่อที่จะทำให้ซาเนมินั้นยอมรับในตัวเขาและก็อยากขอโทษเรื่องราวในอดีตโดยสมัยยังเด็กนั้นแม่ของเกนยะนั้นต้องทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำส่วนพ่อของเขานั้นไม่เอาไหนเป็นคนไร้ค่าคอยสร้างแต่ปัญหาและความแค้นให้กับใครต่อใครไปทั่วจนโดนแทงตายซึ่งตอนยังมีชีวิตอยู่นั้นพ่อมักจะทุบตีพวกเขาและก็แม่อยู่บ่อยๆแต่แม่ของเขาที่ตัวเล็กอ่อนแอก็คอยปกป้องพวกเขาโดยไม่เกรงกลัว วันหนึ่งแม่ของเขาออกไปข้างนอกและไม่กลับมาสักทีซานามิก็เลยไปตาม และก็หายไปด้วยกันจนเกือบเช้า เกนยะกับน้องๆจึงพากันเป็นห่วงกลัวจะเป็นอะไร แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้น และมีอะไรบางอย่างโจมตีเกนยะกับน้องๆ ลักษณะท่าทางราวกับหมาป่า จากนั้นซานามิก็พุ่งเข้ามาช่วยและบอกให้เกนยะนั้นหนีไป เกนยะที่เป็นห่วงน้องๆจึงบอกให้พวกเขานั้นกดแผลเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะรีบตามหมอมา แล้วก็ตามซานามิไป แต่เมื่อตามมาถึงเกนยะก็พบว่าแม่ของเขานั้นตายแล้ว และคิดว่าพี่ชายของเขานั้นเป็นฆาตกรที่ฆ่าแม่ ส่วนพวกน้องๆร่างกายก็ค่อยๆเย็นลงและกำลังจะตาย ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่เกนยะคิดว่ามันคือหมาป่า แท้จริงแล้วนั่นคือแม่ของเขาที่กลายเป็นอสูร ส่วนซานามินั้นคงเจ็บปวดมากที่ต้องทุบตีแม่ที่เป็นที่รักด้วยมือของเขาเอง แถมยังถูกน้องชายที่เขาพยายามปกป้องด้วยชีวิตกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าแม่ตัวเอง ทั้งๆที่เขาและซานามินั้นสัญญาว่าจะปกป้องครอบครัวด้วยกัน และภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนจะตายก็คือรอยยิ้มของพี่ชายที่ยิ้มให้เขา ซึ่งเกนยะก็คิดว่าเขาคงต้องตายทั้งๆที่ยังไม่ได้ขอโทษซานามิ เพราะเขาเป็นคนไม่มีพรสวรรค์ ใช้ปราณก็ไม่ได้ และคงเป็นเสาหลักไม่ได้ เพราะมีแต่เสาหลักถึงจะพบเสาหลักด้วยกันได้ ต่อให้พยายามขนาดไหนก็ไม่เป็นผล และซานามิก็ยังเคยพูดเอาไว้ว่าคนไร้ค่าอย่างเกนยะนั้นไม่ใช่น้องชายของเขา ลาออกจากกลุ่มพิฆาตอสูรไปซะ แต่และขณะที่เกนยะกำลังจะถูกอสูรโกธาฆ่านั้น ทันจิโร่ก็มาช่วยไว้ได้ทัน และบอกเกนยะว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ ซึ่งทันจิโร่ก็บอกให้เกนยะนั้นลองฟันคอของฮาเทนงูอีกครั้ง ส่วนเขาจะคอยคุ้มกันให้ คิดแต่เรื่องตัดคอให้ได้ก็พอ พร้อมกับเตือนสติเกนยะว่าเขาอยากเป็นเสาหลักไม่ใช่หรอ ทันใดนั้นอสูรโศกาก็มาจากทางด้านหลัง และใช้กระบวนท่าหาพิรุณโศกโจมตีเสทันจิโร่ แต่ก็ได้เกนยะนำมาบังไว้ให้ และบอกทันจิโร่ว่าเขาตัดคอไม่ได้ ให้ทันจิโร่ไปจัดการแทน ซึ่งเขาจะยอมให้เฉพาะครั้งนี้เท่านั้น ทันจิโร่จึงรีบวิ่งตามฮังเทนงูไปแล้วใช้ดาบที่ลุกโชนด้วยเปลวเพลิงฟันไปที่คอของฮังเทนงู แล้วก็จบตอนนี้ครับ